สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ มาพ้อกันแต่เช้าจักหน่อยครับเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเว้าเรื่องการเผาถ่านนะครับ อ่ามาฟัง เทคนิควิธีการเผาถ่านที่ได้คุณภาพของ อ่าคุณลุงดินดำนะครับพร้อมกับมาเมืองเตาเผาของลุงดินดำนะครับว่าสิมีลักษณะเป็นจังไดนะครับ อ่าท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าอาชีพการทำเกษตรนะครับ อาชีพการทำเกษตร หรือว่าการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับ ในเรื่องของการลดต้นทุนในการใช้ชีวิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แก๊สซุมื้อก็ถังหนึ่งก็เกือบสี่ร้อยนะครับ สามร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วแต่หม่องนะครับเพราะนั้นถ้าเราสามารถเก็บไม้ในฮั้วในสวนมาเผาเป็นถ่านได้แล้วก็เป็นถ่านที่มีคุณภาพ ก็น่าสิเป็นเรื่องที่ดีน่าจะช่วยลดต้นทุนของพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพเกษตรได้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาท่านผู้ชมไปเมืองเตาเผาของลุงดินดำแล้วก็ไปเมืองวิธีการเผาถ่านของลุงดินดำที่มันได้คุณภาพนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับมื้อนี้ครับ ท่านผู้ชมครับก่อนเฮาสิไปเมืองวิธีการเผาถ่านนะครับเดี๋ยวเฮาสิให้ ลุงดินดำอธิบายถึงรูปแบบของถังนะครับว่าเป็นอย่างมันคือต้องออกแบบมาเป็นอย่างซี่นะครับเดี๋ยวเฮาไปพบกับคุณลุงดินดำกันครับผม สวัสดีครับลุงดินดำครับเป็นยังไงมื้อนี้
ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของ ลุงดินดำ นะครับมื้อนี้ก็ลุงดินดำพาทำกิน ก็สิพามาเผาถ่านนะครับอ่าเผาถ่านด้วยเตา
มื้อนี้ที่เป็นคนเอาถ่าน
เอาเป็นคนเอาถ่านเผาถ่านด้วยเตา
อืม
อ่าด้วยถังสองร้อยลิตรนะครับ
อ่า
ที่นี่การเผาถ่านนี่ตามที่ลุงดินดำได้เห็นมาใน YouTube ในเฟซในโซเชียลต่างๆ ก็ต่างคนต่างรูปแบบเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นรูปแบบของลุงดินดำ นะครับก็สิบ่คือหมู่เพิ่นดอกแต่ว่าเท่าที่เฮ็ดที่ใส่มาก็หลายปีแล้วเป็น ห้าปีสิบปีมาแล้ว ก็ ปรากฏว่ามีความภาคภูมิใจอยู่อ่ามันก็ได้การตอบรับที่ดีนะครับจากรูปแบบของลุงดินดำเองนี่ก็เห็นของหมู่เพิ่นก็ดีของหมู่เพิ่นล่ะเนาะมันดีไผดีมันแนวหมู่นี้บ่ว่ากันนะครับ เริ่มต้นก็เริ่มต้นจากถังนี่แหละครับนี่ถังสองร้อยลิตรเนาะครับเนาะก็สิเป็นรูปถังลักษณะจังซี่แหละถังเป็นถังสองร้อยลิตรทั่วไปอันนี้คือพอท่านได้เจาะพอท่านได้เฮ็ดมันก็สิเต็มรูปแบบของถังอยู่นะครับ บัดนี้ก็มาเมืองบัดนี้มาเมืองโตที่เจาะแล้วเฮ็ดแล้วเนาะ อ่า
อืม
นี่ก็คือฝาที่เฮาเจาะออกเนาะครับเฮาก็ใส่ใส่หูหูหิวจักหน่อยนึงฝานี่ก็
อืม
มันก็สิมีหูตรงกลางก็หูก็บ่คือของหมู่เพิ่นดอกของหมู่เพิ่นนี่เห็นส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิเจาะแล้วก็สิใส่แป๊บใส่หยังก็แล้วแต่เนาะครับแต่ว่าลุงในดำเจาะพอให้ควนออกได้ซื่อๆพอให้กาดให้ควนมันออกได้เวลาเฮาว่างลงไปก็สิว่างลงไปมันก็สิลงไปจังซี่นะครับนี่คือถัง บัดทีนี้ทั้งก้นมัน นะครับลุงดินดำก็สิเจาะหูเด้ทั้งก้นมันนี่ก็สิเจาะหูรอบข้าง อ่าหูที่เจาะนี่ก็สิใส่ดอกสว่าน อ่าสองนิ้วเคเอ้ยสองหุ่นเครื่องนะครับแล้วก็สิเจาะก้นน้ำนี่นี่คือเจาะก้นจังที่นะครับก็สิมีหลายหูอยู่ เป็นให้อากาศเข้านะครับอ่ามันก็สิได้นำไฟไปใหม่ๆนี่คือรูปแบบของถังมันก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ก็สิเป็นวิธีล่ะแต่ว่า วิธีการเผาก็สิแตกต่างจากหมู่เพิ่นอีกเด้ตามเห็นของหมู่เพิ่นมา บัดที่นี่ก็เห็นรูปแบบของถังแล้วบัดนี้ลุงดำก็สิพาไปเมืองวิธีการเผาว่าเฮ็ดจังไดนะครับ ฟืนที่เฮาสินำมาเผามันก็สิคัดสิเรียกบ่ได้เนาะมันก็สิมีเทิงไม้น้อยไม้ใหญ่อ่าทางกองอยู่นี่ก็สิเป็นไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่นี่เฮาก็ต้องเอาไปตัดไปหั่นแล้วก็ไปผ่าทางพุ่นก็สิเป็นไม้น้อยไม้น้อยนี่ก็สิสะดวกน้อยนึงอ่าเฮาก็สิตัด
อืม
ก็สิบ่ต้องผ่ายากเนาะคือจังลุงดินดำได้เตรียมไว้ให้เมืองแล้วอยู่ทั้งปีนะครับนี่
อืม อืม
นี่ก็คือ ทั้งนี้เป็นไม้น้อยอ่า แต่ว่าไม้นี่มันยังสดอยู่เมื่อตัดแล้วมันก็สิแห้งไว้เฮาก็สิทิ้งไว้ให้มัน หมาดหมาดซะก่อน
อืม
ดีที่สุดคือต้องให้มันหมาดหมาด
อืมขันเปียกเลยนี่บ่ดี
ตัวนี้นี่ บ่ดีบ่ดีบ่ดี
ขันตัดมาสดๆนี่บ่ดี
บ่ดีมันสิเผายากมันสิไหม้ซ่า
อืม อืม
บัดที่นี่อันนี้ก็คือไม้แห้งแล้วไม้ไม้ข้ามปีมาแล้วนี่ คำมันใหญ่จังซี่เฮาก็ต้องผ่าเนาะครับเนาะนี่ผ่าให้มันเป็นชิ้นน้อยๆจังซี่
อืม อืม
เพราะว่าเหตุผลที่ผ่าให้มันน้อยนี่ก็คืออยากให้ขนาดมันใกล้เคียงกัน กันซ้ำนี่ได้เลยบ่ต้องผ่าเนาะนี่ขนาดนี้ขนาดนี้นี่ได้เลยบ่ต้องผ่า
อืม อืม
เหตุผลที่เฮามาตัดให้มันสั้นนี่ก็คือ ให้มันใส่ได้หลาย อืมในหนึ่งถังนี่
อืม อืมอืม
คันเฮาใส่ได้หลายเฮาก็สิได้ทานหลาย
อื
อ่านี่ก็คือหมู่นี่ก็คือเป็นทอนใหญ่จังซี่ล่ะนี่นี่แล้วเฮาก็ต้องมาผ่าให้มันเป็นชิ้นน้อยๆจังซี่ล่ะ
ม อื ม อืม
แล้วก็สิเผาให้เบิ่ง
อืม
จากรูปแบบเตาที่ ที่
ก็ก็ก็คือว่าถ้ามันใหญ่เฮาก็พยายามพาให้มันได้ขนาดที่ใกล้เคียงกัน
แม่นที่ใกล้เคียงกันที่สุด
อ๋อ
ถามมาใหญ่ๆนั่นใหม่บ่ใหม่คือกันแต่ว่า
อืม
ให้เผาแต่เฉพาะหมู่มันก็ได้
อืม
ให้มันใหญ่ซ้ำกันน่ะแต่ว่ามันสิใส่เวลาหน่อยนึง
อืมอืมอืม อืม
อ่า บัดนี้คันเอาตัวใหญ่มาผสมกับตัวน้อยตัวน้อยมันก็จะถูกอบให้เป็นถ่านไปก่อนพอมันเป็นถ่านแล้วปุ๊บตัวใหญ่ยังใหม่บ่ทันหมดตัวน้อยก็ถ่านของตัวน้อยก็สิกลายเป็นไฟใหม่ไปเรื่อยๆก็สิเป็นกี่เท่า
อืม อ
เฮาก็เลยืสิบ่ได้ค่อยได้ถ่านเอารอจากแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถังมาให้
ม อืม อืมอันนี้คือถังหน่วยที่ลุงดินดำใส่ประจำ
แมนแมนเป็นรูปแบบเดียวกันเลยแต่ว่าตัวนี้มันใส่มาโดนแล้ว
อืม อืม อ
มันืก็เลยสีดำ
ม อืม
บัดที่นี่หลักการการเผาของลุงดินดำนี่เฮ็ดจังซี่เด้ ของหมู่เพิ่นทั่วไปที่เห็นนี่เพิ่นสิเผาจุดไฟทั้งใต้ของลุงดินดำนี่บ่จุดไฟครับห้องก้นถังขึ้น นะครับให้มันสูงจักหน่อยนึง
อืม อืม
เพื่อให้อากาศเข้าข้างล่างได้ อ่านี่คือห้องขึ้นจังซี่ เอาใหม่ห้องตำนี้ละบ่ได้ไปยุ่งยากอิหยังเลย
อืมหมายห้องสามจุด
นะครับ แม่นสามจุดให้มันห่างจากพื้นอ่ะคือห้องสามจุดนี่ก็คือเปรียบเทียบเหมือนก้อนเสานั่นละ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าบ่ให้เตามันล่มเนาะ อืม
กะความสูงกับประมาณจักสองนิ้ว
แม่นคือ
อืม
บ่บ่จำกัดดอกสองนิ้วสามนิ้วก็ได้คือเฮ็ดจังไดให้ลมเข้าข้างล่างนี่ได้
อืม
นี่ให้อากาศเข้าข้างล่างนี่ได้
อืม
อ่าบัดทีนี้เฮาก็สินำฟืน เนาะครับพอดีว่ามีดเอาไปใส่นอกบัดนี้เนาะ เนี่ยนำฟืนเอารุ่นที่มันสิไหม้ง่ายๆนี่ก่อน
เอาแห้ง
เอาแห้งๆเนี่ยที่มันสิไหม้ง่ายๆนี่ก่อนมาใส่
ๆอืม
อ่านี่มาใส่นี่คือถังว่างๆเด้อตอนนี้นี่มันสิอยู่ลักสภาพจังที่
อืม อืม
วันนี้เฮาก็สิใส่ฟืนเลี่ยงลงไป นะครับเลี่ยงลงไป โยนลงไปรดแรกๆนี่บ่ต้องไปอีหยังหลาย
อืม
เอาหมูที่มันสิไหม้ง่ายนี่แหละ
อืม
เหตุผล ที่ใส่ฟืนลงไปก่อนหลายๆนี่เพราะว่าคันเฮาจุดก่อน มันควนมันสิขึ้นมามันสิมืด เฮาสิเลี้ยงฟืนบ่ได้งาม
อืม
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 สิเลี้ยงฟืนบ่ได้งาม ใส่ลงไป
อืม วางวางลงไปเลย
วางไปเลย
อืม
วางจัดจังไดให้มันได้ได้แน่นที่สุดนั่นแหละ คันเฮาจัดได้แน่นได้เต็มดีมันก็สิได้ทานหลาย การใส่นี่ก็ใส่ขอบก่อนให้มันจงตรงลงลงตรงกลางไว้หั่นละ
อืม
วันนี้เพราะว่ามองหันเป็นมองที่เฮาสิจุดไฟ ใส่ยัดลงไป จะได้ให้มันสิเป็นอย่างในรถ เป็นเชื้อไฟ
อืม
นะครับเป็นเชื้อไฟเอามาจุดมันสิไหม้ดี
อ๋อจุดไม่ดีบ่
อืม
ครับจุดในนี่เลย
บ่ยังทางใต้บ่
บ่ของผมเฮ็ดบ่ยากเด้ยา ดังใต้นี่มันยากตัวเปลืองฟืนตัว ฟืนตัวที่เฮาไปดังนั่นทั่วมันสิติดน่ะหมดไปหลายเติบเด้ แล้วเฮาแทนที่เฮาสิเอามาจุดเอามาใส่ให้มันเป็นฟืนเป็นเป็นถ่านนี่
บัดนี้ก็เพิ่นหน่อยบัดนี้
นี่ บัดนี้ก็ฟืนน้อยยัดใส่บัดนี้เศษน้อยๆขอรอคือเลยมันนี่
อื ม
ตั้งเลย
ไม่ยัง
อันนี้คือเริ่มเริ่มจุดแล้วครับเนี่ย
เริ่มจุดแล้วนี่
เริ่มจุดแล้ว
อ่า
อืมมันลุกดีเว้ย
ห่วยลูกดีตัวอากาศมันเข้าข้างล่างได้เด้
อืม เออว่ะอยู่ในถังลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
มันบ่ได้เฮ็ดยากนี่
ทำงานทำ
พอมันติดแล้วเราก็ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ
ใส่ไปเรื่อยๆให้มันใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม ใส่จนเต็มเลยแม่นบ่
ใส่จนเต็มพุ่มจุโกหมดแล้ว
ใช้จนเต็มเลย
อื ม
แต่ว่าไม่ขึ้นคนขาวเขาก็อัด
อืมรู้สันนะ
วันนี้บ่แม่นว่าขึ้นคนขาวได้ยาให้หมดควนเลย
โอ้
ต้องให้หมดควนขายบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปไกลหยังมันยากเด้ยา
เอ็มไปฟังว่าก็สิว่า
จุดแล้ว ทิมทิมไปเลย
มันคือบ่
บ่ มันก็กินฟืนหลายเติบเพื่อนเด้ จังซี่นี่เป็นคอนออกมาจังซี่ล่ะนี่
คือซ้ำนี่ซ้ำเขียนนี่
อืม
เอาจังซั่นพูดมันสิยบลงติบัดนี้
มันก็ยุบลงแล้วยา
เอาฟ้าไปข้างมันสิ
หึ
เอาลงกันก็ฟื้นดิ
ครับ เดี๋ยวสิบอกให้มึงได้ไหมให้มันเต็มก่อนก็ว่างไว้เลยอย่าไปซีเรียสมันนี่ล่ะ
อืม
ว่างถิ่มไว้จังซี่ เดี๋ยวไฟใหม่ไปเขาก็ยุบลงไปมันก็ลงไปลงไปตามมันกับ
อืม มาอัด
ไปหอดปุ๊บมันก็ปิดเองมัน
อ๋อ
คันสิมาจอบเมืองก็มาจอบเมืองตอนกาวายานมันยุบลงไปปุ๊บยานเฮาว่างบ่ซื่อมันสิไปก้ายปาก
มาจอบเบิ่ง ว่างบ่ซื่อมันสิเขียง
เออมันสิเขียงมันสิก้ายปากเฮาก็ไปยูลงให้มันตกลงปึ๊บไปแล้วก็แล้วเลยบัดนี้ย่างนี้โลดบัดนี้
อืม
อยู่ไสกะสร้างแน่มาควรหอมๆอยู่ตัวนี่อย่าฝ่าไปใกล้มันบ่เป็นหยัง
คันเช้าเพื่อน
อืม
อ่า
ปิดดินหุ้ยปิด
บัดที่นี่หู้ข้างละข้างข้างข้างนี่มันปริมาณก๊าซนี่ พออยู่
อืม
เพราะว่าไฟมันเหลือน้อยแล้ว ขันมันยุบลงไปแล้วได้นี่
อืม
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 เอาตัวนี้ออกเลยก็ได้
อืม
เอาออกตั้งตั้งดิน
ให้มันเข้าทางนี้
ให้มันตั้งดินเลย
เลย
ให้มันตั้งดีเลยก็ได้
อืม
ขันบ่ตั้งก็บ่เป็นหยังบ่มีบ่มีผลเสียปานใดดอกอืม
บ่เป็นหยัง อืม
บาดทีนี้พ่อตาขันเฮาหัวมันหมดควรแล้วเด้อว่าซั่นปึ๊บ
คือช่วงช่วงที่มันเบิดควนนี่ฝานี่มันสิยุบลงไปแล้ว
ยับ แม่นยุบลงมาอยู่พี่อยู่ซ้ำนี่ละนี่นี่ขันใส่ฟืนซ้ำนี่ก็สิยุบลงมาซ้ำนี่ละ
อืม อืม
ยุบลงอยู่
อืม
บัดนี้จากนี้ลงไปเป็นทานหมด
คันฟ้า
อืมได้ทานหมดเลยบัดนี้ก็มาต่อเอาตีนต่อนี่เอาผ่าห้องมือเจ้าหน้าไก่เงื้อเงื้อปึ๊บก็
อืม
เอาดินเอาตีนออก
อืม
บัดนี้ก็เอาดินห้อยห้อยห้อยถ้าว่าทั้งคือทั้งลานมันปิดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพอมันตั้งลงปึ๊บเฮาก็อุดตรงหูทั้งข้างนี่เท่านั้นเอง
อืม
บัดตัวนี้มันก็สิอยู่ลงไปในข้างนี่ปึ๊บเฮาก็เอาดินทรายซุ่มๆแห้งๆก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าแห้งมันสิไหลลงไป
อืม อืมเอาดินซุ่มๆ
เพราะว่ามันมีหูเนี่ย
เอาลง
อืม
ดินซุ่มนี่คือหมายถึงว่าบ่ให้มันไหลลงไป
ลงลงลงว่าหัน ลงคู่มัน
อืม
เออ คันมันไหลลงไปมันก็เป็นหูแม่นบ่ล่ะก็เท่ากับบ่ได้ปิดคันดินซุ่มนี่มันบ่เป็นหูอันนี้คือกันหูตรงกลางนี่คือกันเฮาก็เอามา
อืม อืม
ดินซุ่มๆมาวางแปะใส่ก็ปิดแค่นี้แหละปิดแค่ขอบนี่กับปิดหูนี่เท่านั้นเอง
มันก็สิมอด
จบมอดเองมันเอง
อืม
อ่า
มอดแล้วโดนปานใดจังสิมาเอาถ่านบัดนี้
มื้อเช้า
โอ้ย
เพราะว่ามันค่ำพอดี
อืม คันเฮาเผา
คันว่าอยากใส่ไว้กับประมาณสมมุติว่าคันมันมันปิดบ่ายสามนี่ค่ำค่ำหาหกโมงนี่ก็
มาบายข้างถังเบิ่งขันมันร้อนก็
ก็ อ่า
น้ำหดข้างมันนี่
อ่า
อืม
อะไร แสดงว่ายาเข้าใจ
อันน้ำ น้ำหดข้างมาบายข้างถังเบิ่งนี่
อืม เออ เอออันเฮาเทไว้มันยังอุ่นอยู่นี่คืออย่ามันเกิดเป็นไฟขึ้นมา
เออ
อืม
คันฮอดมื้อเช้านี่สนิทบ่ต้องไปนี่เลยเย็นืจ้อยๆ
อ ม
อืม
อืม
นี่ล่ะว่างไว้ซ้ำนี่ล่ะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลย บ่ต้องไปนั่ง
จบแล้วนี่
จบแล้ว
เอาใส่ให้เต็มหนีไปเฮ็ดเวียกเสย
ไปโลดไปไสก็ไปบัดนี้แต่ว่าขันไม่แห้งจังที่ ประมาณบ่ายโมงนี่มาให้แนมโลด
มาจอบมึง
เออเริ่มแนมเริ่มซ่อม แต่ว่าคันคันเรื่องฝาก็ประมาณจักสี่ห้าโมงนี่ก็มันสิยุบลงมาฮอดพี่แล้ว
อืม
มาจอบเมืองย่านปากมันไกล
อืม อืมยันฝามันบ่ตรง
เออย่านฝามันลงบ่ตรงเฮาก็มาอยู่ใส่ให้มันกลับลงแล้วก็แล้ว
อืม อืม
สำนั้นเอง
อืมอืม
นี่ล่ะง่ายๆ สูตรของลุงดินดำนี่ลุงดินดำนี่เป็นคนที่ เฮ็ดอีหยังขันยากหรือบ่เฮ็ด เพราะว่าเสือคำสอนของพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าถ้าอะไรมันยากมันไม่ใช่ชีวิตของเราเพิ่นว่าซั่น
อืม
อ่าชีวิตของคนมันจะต้องอยู่ง่ายกินง่ายทำก็ง่าย เพราะมันกินไม่เยอะเพิ่นว่าจั่งซั่น
อืม
ก็เลยเสียเพิ่น
มันมันสิได้ทานหลายปานใดนี่
ปริมาณของถ่านก็อยู่ประมาณนี้คันเฮาเทออกมาใส่ถุงปุ๋ยถ้าเป็นถุงปุ๋ยยูเรียบักใหญ่น่ะก็สิถุงอ้าพุ่นละ
ส่ำ
มันเป็นสีอย่างนี่แม่
ครับนี่ก็เป็นวิธีการเผาถ่านนะครับ
ไม่เป็นก็บ่ยากยาแต่ว่าเฮาต้องใส่ปนกับไม้แห้ง
เป็นวิธีการเผาถ่านเทคนิคการเผาถ่านของลุงดินดำนะครับ ที่เอามานำเสนอให้
เป็นคือกันมันมันเป็นมัน
แฟนช่องได้ติดตามนะครับ
มันเป็นหลายปานใดดอกเสียหลายปานใด
สำหรับแฟนช่องที่ติดตามแล้วนะครับถืออกถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อันนี้มันเข้าเข้าระบบเกษตรอินทรีย์นำเด้
อืม
คันอยากให้มันได้ประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์จากควันนี่คือจุดยามเขาแรก
อืม
ควันนี่นี่แม่งกลางคืนนี่บ่กล้ามาไกล
นั่นครับเป็น อีกเทคนิคหนึ่งนะครับถ้าเราจุดยามมื้อแลงควันมันสิช่วยไล่แมงในสวนเรานำ อืมเป็นผลดีอีกอย่างหนึ่ง
อ่าเพราะว่า แมงศัตรูพืชนี่มันจะมากลางคืนมาวางไข่
อืม
คันแมงกลางเว้นนี่ จะเป็นแมงมาให้ประโยชน์มาต่อเกสร
อืม อืม
คือเป็นแบบนั้นแต่คือประโยชน์ของของแรก
อืม
คันสิเอาควนไม้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคันคันสมมุติว่าเราสิเอาน้ำส้มควันไม้
อืมเดี๋ยวมื้อหลังเราสิมา
อ่ามามาเอา
มาให้คุณลุงเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ให้เบิ่ง
อ่า
อ่าเดี๋ยวมื้อหลังนะครับอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ
ก็แบบง่ายๆคือกันจังซี่ล่ะบ่ได้เป็นแบบยาก
อ่า เทคนิคของลุงดินดำคือสิเน้นการเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบทุกคนเฮ็ดนำได้
อ่า
บ่ต้องเว้าเรื่องทุนหลายๆเว้าเรื่องเฮ็ดแบบง่ายๆ
อันนี้
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ